Tima Nako สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยากมารีวิวหนังสือของน้าเน็กที่ชื่อว่าโชคดีที่มึงได้อ่าน เพราะเราเพิ่งอ่านจบนะคะ แล้วรู้สึกว่าเป็นหนังสือที่ดีเราอยากบอกต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะขอเล่าหนึ่งตอนที่เราชอบให้ฟังนะคะ ตอนนี้ชื่อว่าสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ เปิดฉากมาก็คือนัทอายุ 24 มีความตั้งใจว่าอยากทำธุรกิจของตัวเอง สิ่งที่นัททำคือทำงานในอาชีพต่างๆ ที่ตัวเองอยากรู้ พอรู้ปุ๊บเขาก็ลาออก แต่สิ่งที่ได้ก็คือคำครหาจากญาติพี่น้องบอกว่าเขาเป็นคนทำงานอะไรก็ไม่ทน น้าเน็กฟังแล้วพูดขึ้นว่าแม่งเหมือนพี่ตอนอายุ 20 เลยว่ะ ตอนนั้นพี่เองก็ไม่รู้ว่าพี่จะเป็นอะไร รู้แค่ว่าอยากมีประสบการณ์ พี่แบกวุฒิป.ตรีไปสมัครเป็นพนักงานล้างรถ แจกใบปลิว เปิดร้านน้ำปั่น ตกแต่งภายใน และอื่นๆ อีกหลายสารพัด ทำทุกอย่างเลย แต่สิ่งที่เราต่างกันก็คือพี่แม่งไม่สนเสียงใครเลยว่ะ พอพี่ได้มาเป็นพิธีกรประสบการณ์มันทำให้พี่เข้าใจทุกอาชีพ คุยกับคนได้ทุกระดับเนียนเลย นี่แหละผลของประสบการณ์ และในหนังสือนะคะก็จะมีกิมมิคน่ารักมากก็คือ QR code เขาจะให้เราสแกนเพื่อไปฟังรายการเต็มได้ค่ะสำหรับเราก็คือเป็นหนังสือที่ดีควรค่าแก่การบอกต่อ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วมาอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองด้วยกันนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย